เมื่ออู่ซ่อมรถนำรถลูกค้าไปทดลองขับแล้วเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ ค่าเสียหายค่าซ่อมใครต้องรับผิดชอบ คลิปนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ รถคันนี้ได้ทำประกันไว้ก็จริง แต่เหตุการณ์แบบนี้คุณคิดว่าประกันจะให้ความคุ้มครองหรือไม่ ขออธิบายตามคู่มือตีความ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉบับนี้นะคะ กรณีที่มีความเสียหายของรถเมื่อบุคคลอื่นเป็นผู้ใช้รถโดยได้รับความยินยอมจากผู้เอาประกัน บริษัทก็จะสละสิทธิ์ไล่เบี้ยกับผู้ใช้รถนั้น นั่นหมายความว่ารถคันที่นำไปใช้ กรณีที่มีความเสียหายของรถเมื่อบุคคลอื่นเป็นผู้ใช้รถโดยได้รับความยินยอมจากผู้เอาประกัน บริษัทก็จะสละสิทธิ์ไล่เบี้ยจากผู้ใช้รถคันนั้น นั่นหมายความว่าคนที่นำรถไปใช้แล้วเกิดความเสียหาย บริษัทประกันจะต้องชดใช้และไม่เรียกคืนจากผู้ที่นำรถไปใช้ค่ะ เว้นแต่จะไม่คุ้มครอง ย้ำนะคะ เว้นแต่จะไม่คุ้มครอง กรณีการใช้รถโดยบุคคลสถานบริการที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมการรักษาความสะอาดบำรุงรถ รักษารถหรือติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม เมื่อรถได้ถูกส่งมอบแล้วก็ถือว่ารถคันนั้นจะไม่ได้รับความคุ้มครองค่ะ เพราะฉะนั้นเคสนี้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น บริษัทจะซ่อมให้เราก่อนแล้วรับช่วงสิทธิ์ไปเรียกคืนจากผู้ที่นำรถคันนี้ไปใช้นะคะ ครูพี่เอ๋ปริษาทีมดรอาจารย์แดงค่ะ